ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ Himura Kenzhin Channel นะครับ ก็จะมา Unbox แล้วก็ Review นะครับ Shock Up นะครับ หรือว่า Shock Absorber นะครับ ตามบ้านเราเรียก Shock Up นะ จริงๆ มันต้องอ่านว่า Shock Absorber นะครับ Shock ก็คือพวก แรงกระแทกกระเทือน Absorber ก็เหมือนดูดซับแรงนะครับ ก็คือ ปกติโช้คมันก็จะ รับน้ำหนักนะครับด้วยสปริงนะ แล้วพอเกิดการกระแทกตัวยุบตัวครับ ถ้าเราไม่มีโช้คอะสปริงก็จะเด้งจนกว่าจะหมดแรงนะครับ แต่พอมีโช้คแกนตรงกลางมาปุ๊บ พอกดมาเด้งมันก็จะหนืดจังหวะให้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิว โช้คนะครับ YSS นะรุ่น DTG ของ KSR 110 กันนะครับ ก็พัสดุเพิ่งมาถึงวันนี้นะครับ เดี๋ยวตอนใส่ก็จะทำเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวรีวิวก่อน นะครับ ข้างกล่องก็จะเป็นซีรีส์ DTG นะครับ ไม่รู้ว่า ย่อมาจากอะไรนะ เพราะข้างกล่องเท่าที่ดูมันก็ไม่ได้บอกนะครับ เดี๋ยวจะดูไปด้วยกันนะ ก็เป็นรุ่น MB 302-250P 15-85 นะครับ สีดำแดงนะครับ Black Red สำหรับ KSR 110 นะ ก่อนที่ผมจะซื้อมาผมก็ ดูในรีวิว ของในช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ เห็นว่าโช้คตัวนี้ยาวกว่าของเดิมโรงงานประมาณ 1 นิ้ว นะครับ บอกว่าบางคนก็ใส่ไม่ได้ บางคนก็ใส่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่กล่องภายนอกก่อนนะ ก็จะเป็น YSS นะครับ Suspension กับพวกระบบ ช่วงล่างนะครับ เป็นรุ่น High Performance นะ ก็คุณภาพประสิทธิภาพสูง Gas Shock Absorber นะครับ ก็เป็น มาตรฐานระดับโลกแล้วกันนะครับ World Class Suspension นะ ก็น่าจะผ่านมาตรฐาน ภาษาเยอรมันมานะ มาตรฐาน MIT ABE นะครับ Certified Shock Absorber นะ ก็เหมือนเป็นใบรับประกันคุณภาพนะครับ ผ่านมาตรฐานอะไรสักอย่างนะครับ Quality Control Product Monitored ก็คือ มีการควบคุมคุณภาพนะครับ มีการตรวจสอบ เขาเรียกอะไรนะ ตรวจสอบอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ Product คือผลผลิตเหมือนกันนะครับ มีการตรวจสอบ สินค้าที่จะออกมาจำหน่ายนะครับ All product with KBA number of TUV approved นะ ก็เหมือนผ่านมาตรฐานทางยุโรปมาเยอรมันนะครับ ก็จะเป็นรุ่น DTG นะครับ อันนี้เป็นภาษาอะไรเนี่ย ภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออกนะ ดูฝั่งนี้แล้วกัน นะครับ ก็มี QR code ให้สแกนไปที่เว็บเขานะครับ ผลิตในประเทศไทย นะก็เป็นรุ่น Nitrogen Pressure นะครับ ก็คือมีการ อัดแก๊สไนโตรเจนเข้ามานะ The best result of high pressure nitrogen นะครับ gas and shock oil will make the smoothness นะครับ of your riding without losing performance ก็เหมือนว่า โช้คแก๊สเนี่ยนะครับขับแล้วดีนะ มีความนุ่มนะครับ โช้คมีความนุ่มแต่ไม่ได้ทำให้ สมรรถภาพในการขับขี่หรือการทรงตัวลดลงไปนะครับ แล้วก็เป็น progressive damper นะครับ ก็คือสามารถปรับตัวเองได้ทุก ความเร็วนะ ปรับตัวเองได้ทุกย่านความเร็วนะ เป็น progressive damper ก็น่าจะมีการออกแบบ ชุดวาล์วน้ำมัน วาล์วแก๊สอะไรประมาณนี้นะครับ ให้มีความ หนืดหรือตึงตอนความเร็วสูง แล้วก็มีความนิ่มนวลตอนความเร็วต่ำนะ ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า เพราะราคา หน้ากล่องนะครับ ราคาแนะนำที่ให้ขายคือ 1,200 บาทนะครับ อันสุดท้ายก็เป็น progressive spring ก็คือ progressive spring automatic นะครับ adapt to any road condition ก็คือตัวสปริงเนี้ยทำหน้าที่แบบ เดี๋ยว มีความนุ่ม ความหนึบในตัวเองแล้วกันนะครับ สามารถปรับให้เข้ากับทุกสภาพถนนนะ all road condition นะครับ เดี๋ยวลองดูภาษาไทยนะครับ ข้อควรระวังคือ การยึดน็อตที่หูโช้ค ควรใช้น็อตขนาดที่พอดีกับบูช ล็อกน็อตตามมาตรฐานผู้ผลิตรถยนต์นะครับ หากล็อกน็อตหรือเสริมแหวนจนแน่นเกินไปแล้ว อาจทำให้การทำงานของโช้คไม่สมบูรณ์นะครับ ข้อ 2 คือสังเกตอุปกรณ์ใกล้เคียงเช่นสวิงอาร์มถ้อยเสียที่บังโซ่ไม่ให้มาโดนโช้คนะครับ เพราะโช้คจะทำงานไม่สมบูรณ์นะข้อ 3 สังเกตว่าหูโช้ค จะมีบูชยางรองอยู่นะครับ เพื่อให้หูโช้คสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ สามารถบิดตัวจากการใช้งานได้เล็กน้อยนะข้อห้ามคือห้ามไข น็อตทุกจุดของโช้คนะครับ จะทำให้แรงดัน เสียแรงดันข้างในคือแก๊สอาจจะรั่วออกมานะครับ หรือว่าโช้คจะทำงานได้ไม่สมบูรณ์ การติดตั้ง ตัวต่อโช้คจะทำให้โช้คไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อิสระนะครับ ซึ่งทำให้หูโช้คหักและอายุการใช้งานโดยรวมสั้นลง นะ โช้คอัพ YSS นะครับ ได้เลือกค่าสปริงให้เหมาะสมกับรถแต่ละรุ่นแล้ว และได้ทำการปรับค่าสปริงจากโรงงานเพื่อเซตไว้ ผู้ขับขี่1คนเรียบร้อยนะครับ ก็ อาจจะไม่ต้องตั้งน้ำหนัก preload แล้วกันนะครับ ถ้าขี่อาจจะได้ feel นุ่มหนึบพอดี แต่ถ้าขี่แล้วอาจจะย้วยไปนะครับ ตัวนี้ก็สามารถปรับได้นะครับ ก็จะเป็นตัว H กับ S นะ น่าจะย่อมาจาก Hard นะครับกับ Soft นะ สามารถ ปรับน้ำหนัก preload โช้คได้คือ เหมือนเรา อยากได้แข็งๆอ่ะสปริงก็จะยิ่งขดแน่นนะครับ เวลา เจอหลุมเจออะไรเงี้ยอาจจะรูดไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าอยากได้นุ่มนะก็บิดไปทาง soft นะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนนะ น่าจะเซตมากลางๆหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องลอง ไป mounting นะครับ ใส่กับตัวรถแล้วก็ลองดูนะครับ ตัวกล่องก็มีแค่นี้นะ มีสติ๊กเกอร์โฮโลแกรม นะครับ เช็คว่า เป็นของแท้นะ QC Pass นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นรุ่นเฉยๆนะไม่มีโฮโลแกรมนะครับแล้วก็มี batch number ก็น่าจะเป็น วันผลิตออกมาจากโรงงานแล้วกันนะครับขออนุญาตเก็บไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวมาดู นะครับว่าในถุงมีอะไรบ้าง นะมีสติกเกอร์นะครับ2แผ่น นี่ นะครับสติกเกอร์ของ K-Photo อย่างดีนะ ดูก็เป็นสติกเกอร์เนื้อดีนะครับมีความ คมชัดสูงนะไม่ใช่สติกเกอร์ปริ้นนะครับน่าจะพิมพ์ อย่างดีมาจากโรงงานสติกเกอร์เลยใบรับประกันนะก็ประมาณว่า ให้ ยิงไปที่ QR code นะครับ แล้วมันก็จะลิงก์ไปที่หน้าเว็บไซต์ผู้ผลิตแล้วก็ ถ่าย รูปไมล์รถนะครับถ่ายทะเบียนรถแล้วก็ใบเสร็จรับเงินนะระบบจะแสดงการยืนยันลงทะเบียนเมื่อเสร็จสิ้น แล้วก็จะตรวจสอบสถานะทางอีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการบกพร่องนะครับจากชิ้นส่วนหรือกระบวนการผลิตนะเขาก็จะครอบคลุมการรับประกันผ่านตัวแทนนะครับ ที่ได้รับอนุญาตจาก YSS นะ ชิ้นส่วนที่เสียหายที่ได้รับการเปลี่ยนถือเป็นทรัพย์สินนะครับเขาก็จะ น่าจะยึดอะไรกลับไปนะครับการรับประกันจะสิ้นสุดภายในเวลาที่กำหนดไม่สามารถขยายได้นะ แต่ถ้าเราซื้อออนไลน์ก็ต้องกรอกภายใน15วันจากวันซื้อนะครับ กรณีข้อมูลไม่ครบไม่ได้กรอกเลขไมล์หรืออะไรอย่างนี้ประกันก็จะหายไปครึ่งหนึ่งนะครับ การเคลมสินค้าใช้ข้อมูลอ้างอิงจาก Serial นะครับ Part แล้วก็ Batch นะครับ Number คือล็อตผลิตอะไรอย่างนี้ถ้าผู้ซื้อไม่มีหลักฐานบริษัทก็จะนับจาก Serial วันผลิตแทน นะรับประกันสีชิ้นส่วนอลูมิเนียมชุบอโนไดซ์นะครับเวลา6เดือน นอกเหนือการรับประกันคือโช้คนะครับจะถูกถอด ใหม่ไม่ได้เลยนะห้ามถอดห้ามรื้อนะครับ โช้คที่ในการทดสอบหรือแข่งขันก็ยกเว้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดู ตัวโช้คโดยรวมแล้วกันนะครับ <coughs> ก็จะเป็นโช้คสปริงสีแดงนะครับ ตัวนี้ก็จะมีบูท หูล่างนะ ก็จะมีเดือยยาวกว่านะครับ ก็ต้องใช้น็อตที่มากับรถอะไรนะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมจะเอาของรถมาเทียบกันอันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นก้านนะครับเราเอาไว้ใส่ตรงนี้นะเวลาใส่เข้าไปในรถแล้วอ่ะจะปรับให้ น้ำหนัก preload นะครับ set character โช้คว่าจะแข็งจะอ่อนก็บิด hard หรือ soft เอานะครับแต่ว่าต้องไปติดรถก่อนเพราะตอนนี้ สปริงมันถ่างแข็งมากนะครับต้องไปกดรถลงหน่อยแล้วค่อยบิดนะครับตอน โช้คยุบตัวนะมันจะได้ไม่มีแรงเค้นจากสปริงมากดอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเอามาเทียบให้เห็นเลยกับโช้คเดิมๆโรงงาน นะครับ นี่ นะ เดี๋ยวร้อยหูกับหูแล้วกันนะครับ เทียบตำแหน่ง นะครับอันนี้ให้มันได้ center ของรูแล้วกัน นะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูว่ามัน center มันรูอ่ะมันห่างกันเท่าไหร่นะผมจับตรงนี้กับตรงกลางนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอากระดาษมาเป็นที่เล็งแล้วกันนะ อันนี้คือ center ของ โช้คตัวใหม่นะครับกับอันนี้ center ของตัวนี้ เดี๋ยวผมต้องเลื่อนให้มันชัดเจนก่อนที่10 เซนนะเดี๋ยวจับ center จาก แม่เหล็กดูดอีก นะครับอันนี้ก็จะวัดแบบไม่เป๊ะ 100% แล้วกันแค่ ระดับหนึ่งนะครับอันนี้นะเดี๋ยวผมจับกลาง เทียบกับอันนี้นะครับก็ประมาณ 10 12 13 มิลนะครับก็ประมาณ 1.2 เซน 1.3 เซนนะช่วง นี้ ความยาวกว่านะครับก็คือโช้คของ YSS นะ ก็ถ้าสังเกตจากช่วงสปริงอ่ะ ตรงนี้ก็ยาวกว่าแล้วนะครับ แต่อาจจะ ขันนะครับไปทาง hard อาจจะขึ้นมาอีกก็ได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะ ต้องไปลองใส่รถแล้วก็ขันดูนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่สามารถกดอะไรได้เลยนะมันแข็งมากนะสปริงนะครับก็เดี๋ยว จะให้ดู รอบๆแล้วกันว่า ต่างกันแค่ไหนนะครับเนี่ย มันก็ยาวกว่าเล็กน้อย นะครับถ้า จับมาหน้าหูบนอย่างเงี้ย นะครับ center รูก็เนี่ย ประมาณเซนกว่านะครับที่เช็คเมื่อกี้ นะสปริงก็ ขดใหญ่กว่านะครับ ถ้าเทียบกับโช้คเดิมโรงงานก็สรุปว่าจริงๆอ่ะโช้ค yss DTG นะครับมี ความยาวมากกว่าโช้คโรงงาน นะถ้าเทียบด้านนี้ก็ นั่นแหละครับประมาณเซนกว่าเซนกว่าหน่อยๆหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะทำคลิปตัวประกอบอีกคลิปหนึ่งแยกต่างหากนะครับวันนี้แค่ มา unbox นะครับแล้วก็รีวิวเบื้องต้นนะครับ yss DTG เดี๋ยวก็จะเป็นถ่าย close up ให้ดูนะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นคำเตือนภาษาอังกฤษ นะครับว่าห้ามรื้อห้ามเปิดเนี่ยมีแก๊สแรงดันสูง นะครับอันนี้ก็เป็นคำเตือนภาษาไทยนะ เดี๋ยวก็จะให้ดู detail นะครับ close up นิดนึง นะครับด้านบน ก็เหมือนเขาจะมี mark นะครับของ YSS ทุกจุดเลย นะว่าเป็นสินค้า ของแท้อะไรเงี้ยผมไม่รู้ว่ามันมีปลอมหรือเปล่า นะครับ นี่ก็มี DTG Gas นะแต่หูบูท ไม่ได้ปั๊มอะไร นะครับ มีแค่ แกน เบ้ารองสปริงนะที่ปั๊ม YSS กับตัวขดสปริงนะครับที่ยิงเลเซอร์สีดำมานะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวขอสรุปจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทำ ผลงานต่อไปนะครับ ก็สรุปว่าโชค DTG นะครับ KSR ของ YSS นะครับ มันยาวกว่า นี่ประมาณเซนหนึ่ง นะครับถ้าจับ center กับ center ประมาณ 1.2 ถึง 1.3 นะครับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ